เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรดังครับ มันออดแอด
โอ้นี่มันประตูที่เราซื้อนักเตะร้อยล้านพันล้านนี่หว่า อันนี้คือมันสำคัญมาก ใครที่มีเนื้อแดดเดียวอะลากมาตบกลางรายการเลยนะ
เจอเรอัลมาดริด ครับ
ไม่ได้มาดูบอลนะฮะ
มาดูอะไรก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ
เชลซีครับ รบกวนครับ สร้างห้องน้ำใหม่ก่อนซื้อนักเตะครับผมซีซั่นหน้านะฮะ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มสุพรรณฝั่งอิงแลนด์ วันนี้ผมจะพาทุกคน มาเดินรอบสนามเชลซีนะครับ ว่ารอบๆสนามเชลซีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ Welcome to Stamford Bridge จุดที่ผมเริ่มต้นก็จะเป็นตรงแฟรงกี้บาร์นะครับ นี่ครับแฟรงกี้บาร์แล้วเป็นโรงแรม ฝั่งที่รถนักเตะเข้ามาจอด เนี่ยผมจะเริ่มตรงนี้นะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลย นี่ครับ เดินเข้ามาก็จะเจอป้ายเขียนว่า Welcome to the Shade Wall ตรงกำแพงผนังก็จะติด ประวัติของนักเตะเก่าๆไว้นะครับ ที่มี เขาเรียกว่าที่มี ผลงานให้กับสโมสร ของเชลซีนะครับ นี่ก็เป็น ใครนะปีเตอร์ โบเนตติ คนนี้ผมไม่รู้จักนะครับ ก็ทีมชาติอังกฤษเป็นผู้รักษาประตูเล่นไป 729 นัด คลีนชีท 208 นัดนะครับ เขาจะเขียนประวัติว่าคนนี้ ดีเลือกด้านอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเกิดไม่ทันยุคนั้น ส่วนยุคนี้ผมเกิดทันนะครับ เป็นบานิสลาฟ ยูวานโนวิช รูปนี้ก็เป็น จูบถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่า เขาเล่นในช่วงของโค้ชโจเซ่ มูรินโญ่นะครับ อันนี้เป็น ท่าฉลองดีใจ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นท่าฉลองดีใจก็บอกประวัติอะไรต่างๆ บาบาบานะครับ ก็อ่านเอานะครับเนี่ยนะครับ เกียรติประวัติของ บานิสลาฟ ยูวานโนวิช ทีมชาติเซอร์เบีย เล่นกองหลัง เล่นไป 377 นัด ยิง 34 ประตู อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คนนี้เป็น ใครครับ เดนิสไวท์เหรอ อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่คนนี้รู้จักดีครับ แฟรงค์ แลมพาร์ดครับ ซูเปอร์แฟรงค์ นี่เบอร์8 ทีมชาติอังกฤษนะครับ เล่นกองกลาง เล่นไป 648 นัด ซัดไป 211 ประตูนะครับ นี่นะครับ ยุคที่โหดของเชลซี ซูเปอร์แฟรงค์ แลมพาร์ด เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆว่าแฟรงค์ แลมพาร์ด เป็นอะไร ย้ายมาจากทีมอะไร ปีอะไรก็บอกหมดนะครับ รอบสนามเชลซี ฝั่งนี้ก็เป็นบาร์ ตามเดิม อันนี้ ใครไม่รู้จักครับ นี่เป็นแอชลีย์โคนะครับ นี่ แอชลีย์โค นี่เป็นปีเตอร์ออสกูดนะครับ คนที่ มีรูปปั้นอยู่หน้าสนาม ปีเตอร์ออสกูดเล่นไป 380 นัด ซัด 150 ประตูนะครับ ส่วนคนนี้เป็นใครครับ จิมมี่ฟอร์ด อันนี้ South Stand นะครับ ทางเข้าสนามฝั่ง South Stand อันนี้กัปตันของเรานี่เองครับ จอห์นเทอร์รี่ จอห์นเทอร์รี่ครับ เล่นไป 703 นัด ยิงไป 66 ประตู เห็นภาพนี้คือภาพจำในสมองผมขึ้นเลยนะครับ เป็นจังหวะ ยิงจุดโทษเจอแมนยูที่จอห์นเทอร์รี่ยิงลื่น ทำให้เชลซีพลาดท่าแพ้แมนยูไป ทำให้แมนยูได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฝั่ง South Stand Lower นะครับ นี่ก็จะเป็นเมกาสโตร์ของเชลซี เป็นทางออกนะครับ ทางเข้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนด้านนี้เป็นประตูทางเข้าสนาม เป็นอีกด้านหนึ่งที่ โดนตรวจตั๋วน้อยที่สุดนะครับ เป็นด้านนี้ ฝั่งนี้ครับ ที่รักของใครหลายๆคนครับ ดีดีเย่ ด็อกบาร์นะครับ เล่นไป 381 นัด ยิง 164 ประตูนะครับ นี่ก็คว้าถ้วยมากมายให้กับเชลซี นี่นะครับ You can take a player out of Chelsea but you can never take Chelsea out of the player. My boss is blue เป็นคำพูดของด็อกบาร์นะครับ มาเซลเดเซลี่นะครับ คนนี้เกิดไม่ทันครับ อันนี้ปีเตอร์เช็คครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะเซฟจุดโทษนะครับ เขาก็บอกว่า ตืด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  ก็ไปอ่านเอานะครับ บางคำผมก็แปลไม่ออกนะ นี่นะครับปีเตอร์เช็ค ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกครับ นัดเจอบาเยิร์นมิวนิก นี่ครับ ซานฟรังโกโซล่า 312 นัด 80 ประตู คนนี้เป็นเคอรี่ ดิซอนเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้จักครับ อันนี้คือทางเข้าเมกาสโตร์นะครับ ถ้าเขามองไปลึกๆก็จะเห็นเสื้อลายเซ็นของ จอห์นเทอร์รี่นะครับ ก็มีลิสเจมส์ อีกคนก็เป็นใครไม่รู้ มองไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็นบ๊อบบี้อะไรเนี่ย แทมบริงเหรอ ผมก็ไม่รู้จักเช่นเคยนะครับ อันนี้คือด้านหน้าสนามเชลซี มองไปไกลๆก็จะเห็นรูปปั้นปีเตอร์ออสกูดนะครับ ที่บอกไว้เมื่อกี้ ไป เดี๋ยวตอนนี้เรา ปวด ชิงช่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกัน แต่ว่าห้องน้ำเชลซีไม่อยู่ตรงไหนนะครับ หาก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ เขียนว่า toilet toilet น่าจะเข้าได้นะครับ มาสนามเชลซียังไม่เคยเข้าห้องน้ำเชลซีเลยนะครับ เคยเข้าแต่ข้างใน แต่ข้างนอกยังไม่เคยเข้า เอ้าครับ ตกใจครับ เจอใคร
เฮ้ย มาได้ไงครับเนี่ย ช่องอะไรครับเนี่ยช่องอะไรครับ
นั่น ผมช่องหนุ่มสุพรรณฝั่งอิงแลนด์นะครับแล้ว
โอ้โหกดติดตามได้ที่ไหนอะ
ก็กดติดตามได้ใน YouTube Facebook TikTok ได้หมดครับ
แล้วคุณมาถ่ายอะไรเนี่ยคุณถ่ายอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าผมจะเข้ามาปวดชิงช่องอ่ะ ผมเข้ามาผมเจอคุณเนี่ย
โอ้เดี๋ยวผมใช้ก่อนแล้วผม เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรดังครับ โอ้ มันออดแอด
โอ้นี่มันประตูที่เราซื้อนักเตะร้อยล้านพันล้านนี่หว่าให้ตายโคตรดัง
อะไรครับเนี่ย ถ้าเข้ากลางคืนหลอนนะครับทุกคน
โอ้โห เชลซีครับรบกวนครับสร้างห้องน้ำใหม่ก่อนซื้อนักเตะครับผมซีซั่นหน้านะฮะ บอกเลยว่าห้องน้ำคุณมีปัญหามากๆคุณดูสภาพครับ แล้วคุณดูรางที่โถฉี่นะมันมีช่องไหนที่เขามาถ่ายทำแบบนี้ไหมฮะ โอ้โหโคตรสะอาด
ก็มีเลยนะครับ
มีคนบอกว่าทาง น่าจะสนามที่ไทยน่าจะหรูกว่านี้นะห้องน้ำถ้าพูดตรงๆคุณดูสภาพนะ
สภาพใช้ไม่ได้เลย ก็คือโอเคนะ ยังมีที่ให้เข้าห้องน้ำ นี่นะครับทุกคน ตรงนี้เป็น ห้องน้ำของเชลซี อันนี้คือปะไว้ทำอะไรนะ ผมก็ไม่รู้นะ อาจจะแบบซ่อนอะไรไว้ข้างบน มึงบ้าหรือเปล่า มีกระดาษ อันนี้น้ำ แต่มีเสียงอะไรดังไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเสียงระบบน้ำนะครับ อันนี้ที่ล้างมือ อันนี้ก็ทำให้มือแห้ง ใช้ได้อยู่ ถังขยะนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ทุกคนครับ ผมออกจากห้องน้ำเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมกำลังตามหาอยู่ว่าไอ้คนเมื่อกี้นี่มันคือใครนะ มันมาแล้วมันก็หายไปเลยนะ ข้องใจมากเลยแต่ผมต้องหามันให้เจอ ผมคิดว่ามันต้องเข้าไปในนี้แน่นอน ในเมกาสโตร์ของเชลซี ทุกคนครับตอนนี้ผมหาคนเมื่อกี้เจอแล้วที่มันเข้าห้องน้ำแล้วมันก็หายไปเลยอะ มาดูครับว่าเขาคือใครนะครับ สวัสดีครับคุณครับเมื่อกี้คุณเข้าห้องน้ำคุณคือใครผมยังไม่รู้จักคุณเลย
อ๋อ
ช่วยแนะนำตัวเองนะครับ
ผมชื่อแบงค์ฮะจากช่อง iBank Story หาได้ใน YouTube นะ เมื่อกี้อยู่ๆผมก็ไปเจอคนแบบแอบมอง แล้วก็ไปแอบถ่ายในห้องน้ำผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องไปถ่ายในห้องน้ำเหมือนกันนะ เอองงอยู่เหมือนกัน
ครับ
เดินเข้าไปเดินเข้ามาแล้วก็ถือกล้องไว้เนี่ยแล้วเราก็นึกว่าปาปารัสซี่เราเป็นคนดังไงวะทำไมเรามาถ่ายโธ่ทุ่มเต็มโพเดียมเลย
สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
ทุ่มเรื่องสนามเชลซี
ครับตอนนี้
ตาย
เขาลมณ์ไม่ดีแล้วครับ
เออ
เราไปถ่ายที่อื่นดีกว่าครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ คุณช่วยบอกผมได้ไหมครับว่าตรงนี้มันคืออะไร
ผมจะบอกนะว่าใครมีอันนี้คือมันสำคัญมาก ใครที่มีเนื้อแดดเดียวอ่ะเวลาแบบอากาศมันไม่ร้อนพอใช่ไหมเขาก็จะเอาเนื้อทุยไม่ใช่นะ
ทั้งสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
อันนี้ก็คือป้ายบอร์ดไฟเวลาที่แบบ match day เขาก็จะเอามาขึ้นอะไรประมาณนี้จะมีที่เข้ามา มันก็นั่นแหละมันก็จะโชว์ภาพขึ้น
อืม
เทคโนโลยีโคตรล้ำบอกตรง
สุดจริงครับ
เห็นกลับบ้านสักคันไหมเนี่ยมันมีที่เขียนด้วยดูคุณดู
ต่อรถแล้วลากไปได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็ รอบๆสนามเชลซี ปีเตอร์ออสกูดเขาคือใครนะครับทำไมถึงมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามเชลซี เดี๋ยวผมจะถามผู้รู้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้รู้นะครับคือคุณแบงค์นี่เอง คุณแบงค์ครับ
ครับ
ผมมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับคือผมอยากรู้ว่าทำไม
ครับ
ปีเตอร์ออสกูดถึงมีรูปปั้นอยู่หน้าสนาม
ผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าหลายคำถามบอกว่าทำไมปีเตอร์ออสกูดจำเป็นต้องมีรูปปั้นที่หน้าสนาม ผมก็พยายามหาคำตอบนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้ก็คือ ปีเตอร์ออสกูดนั้น ร่วมทัพเชลซีตอนที่เขาอายุ 17 ปี แล้วก็วันที่เขาลงเล่นนัดแรกให้เชลซีสามารถยิงได้ทั้งหมด 2 ลูก จริงๆมันมีหลายตำนานนะ แต่ปีเตอร์ออสกูดคือหนึ่งในสตาร์ดาวเด่นที่แจ้งเกิดในยุคนั้นเลย ในยุคสงครามโลกเลยนะ แล้วก็สามารถทำประตูยิงประตูในถ้วยสำคัญได้ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเชลซีถึงต้องปั้นรูปปั้นเขาไว้ตรงนี้ แล้วก็ พวกขี้เถ้าอัฐิเขาอ่ะก็ยังโดนฝังอยู่ที่สนามเชลซีนะปัจจุบันนี้ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมแฟนเชลซีหลายคนโหวตที่จะไม่เอาสนามใหม่ นั่นเองนะฮะ
อืมมัน
เขาบอกเลยว่าสถิติของปีเตอร์ออสกูดอ่ะไม่ใช่แค่การยิงประตู แต่ว่า มีการที่ย้ายออกไปเล่นทางเซาท์แฮมป์ตันด้วย แล้วก็กลับมาเล่นให้เชลซีอีกรอบ มันประวัติมันเยอะ
อืม
ทุกคนสามารถสแกน QR code ตรงข้างหลังของรูปปั้นปีเตอร์ออสกูดได้ แล้วก็ เข้าไปดู
และนี่คือ QR code นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็สแกนตรงนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ทุกคน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคนที่มาสูบบุหรี่ก็จะเคลียร์ขี้บุหรี่ตรงนี้ ทิ้งบุหรี่ตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปเดินเล่นรอบๆรอบสนามเชลซีก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปสไตล์นี้ก็ ฝากหน่อยแล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กด Subscribe หนุ่มสุพรรณฝั่งอิงแลนด์หน่อยนะครับ แล้วก็คุณแบงค์
iBank Story ฮะ
ครับ
ใช่ผมไม่ได้รู้จักกันหรอกครับเพิ่งเจอกันในห้องน้ำเมื่อกี้แล้วเขาก็ลากมาตบกลางรายการ
ใช่ มันเป็นเขาเรียกว่า ผมว่าผมลิขิต หรือว่ากรรมลิขิตมากกว่านะครับ
เราลิขิตมาเจอกันในห้องน้ำ
ไปเจอกันในห้องน้ำเจอกันได้ยังไง บ้าไปแล้ว
ใช่ฮะ ก่อนจากไปก็อย่าลืม กด Subscribe แล้วก็ ใครอยากมาสนามเชลซีใครมาแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยตรงไหนเด็ดตรงไหนแบบน่าเที่ยวตรงไหนน่าเดินเล่น
ใช่ คุณแบงค์อยากจะขายของอะไรไหมครับ ในคลิปนี้
อ๋ออยากขายฮะแต่ไม่รู้จะขายอะไรช่วงนี้ขายหน้าไปก่อนครับแฮ่
กวนตีนขมับแม่ง
เนี่ยนะครับ คลิปก็ประมาณนี้ครับ สาระไม่ค่อยมีหรอก
ใช่ครับ สาระไม่มีฮะ
หน้าตาดีไปวันๆครับ
ใช่ถูกต้อง ครับผม อย่าลืมกดติดตามฮะ ทั้งสองช่องฮะ
ครับ
แล้วก็ฝากแมตช์ต่อไปของเชลซีด้วย
เจออะไรครับ
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูโปรแกรมเลยตอนนี้ เป็นเรื่อง
สาระไม่ค่อยมีบอกแล้วแต่นัด
สาระไม่มีจริงๆเลย
ต่อไปจริงๆก็คือเจอเรอัลมาดริด เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณแบงค์เนี่ย เกมหญิงของเชลซีเนี่ย
ใช่ผมชอบทีมหญิงฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มาดูบอลนะฮะ
มาดูอะไรก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ครับเลยผมไปดีกว่า เพราะ ยิ่งอยู่ก็ไม่มีสาระ <laughs> บาย
ยิ่งอยู่ยิ่งไม่มีสาระไปครับ